สวัสดีค่ะเด็กๆ ในวันนี้นะคะมาพบกับคุณครูเพลงอีกแล้วนะคะ ในสัปดาห์นี้นะคะ มีวันสำคัญอีกหนึ่งวันนะคะ ก็คือวันวิทยาศาสตร์แห่งชาตินะคะ ซึ่งจะตรงกับวันที่ สิบแปด สิงหาคมของทุกปีค่ะ ในวันนี้นะคะ คุณครูเพลงนะคะ ก็เลยมีการทดลองวิทยาศาสตร์สนุกๆมาให้เด็กๆได้ดูกันด้วยนะคะ ชื่อการทดลองของคุณครูเพลงนะคะ ก็คือสีเต้นระบำค่ะ เด็กๆพร้อมที่จะดูกันหรือยังคะ ค่ะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วนะคะ เราไปดูกันเลยค่ะ ค่ะ เด็กๆค่ะ ก่อนที่เราจะไปทดลองสีเต้นระบำนะคะ เรามารู้จักอุปกรณ์ในการทดลองกันก่อนเลยดีกว่าค่ะ อย่างที่หนึ่งนะคะ จานก้นลึกนะคะ เด็กๆ อย่างที่สองนะคะ นมจืดค่ะ เป็นยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ อย่างที่สามนะคะ เป็นน้ำยาล้างจานค่ะ อย่างที่สี่นะคะ คือสีผสมอาหารค่ะ เราสามารถใช้สีอะไรก็ได้นะคะ แต่ในวันนี้นะคะ คุณครูมีสีแดงและสีเขียวค่ะเด็กๆ ค่ะ เด็กๆค่ะ เราก็รู้จักอุปกรณ์ในการทดลองกันแล้วนะคะ ต่อไปนะคะ เรามาเริ่มทดลองกันต่อเลยค่ะ อย่างที่หนึ่งนะคะ คุณครูเพลงนะคะ จะใส่นมลงไปในจานค่ะ อย่างที่สองนะคะ คุณครูเพลงก็จะใส่สีลงไปในนมนะคะ ใส่แค่นิดเดียวพอนะคะ และอย่างที่สามนะคะ ใส่น้ำยาล้างจานลงไปค่ะ ว้าว เห็นไหมคะ สีของคุณครูเพลงเต้นระบำใหญ่เลย เด็กๆอยากรู้ไหมคะ ว่าคุณครูเพลงใส่น้ำยาล้างจานลงไปแล้วทำไมสีถึงเต้นระบำ ถ้าเด็กๆอยากรู้นะคะ เราไปฟังผลทดลองกันก่อนเลยดีกว่าค่ะ
นมประกอบไปด้วยน้ำ โปรตีน แร่ธาตุ และไขมัน น้ำยาล้างจานจะไปทำให้โมเลกุลของโปรตีน และไขมันเกิดการเปลี่ยนแปลง และแตกกระจาย โค้ง บิดเบี้ยว ม้วน ซึ่งเป็นคุณสมบัติที่ทำให้เราสามารถล้างจานมันๆ ได้อย่างสะอาดหมดจดนั่นเอง และสีผสมอาหารที่หยดลงไปในนม จะช่วยให้เราสามารถสังเกตการเปลี่ยนแปลงที่มองไม่เห็นนั้น ได้อย่างง่ายดายเท่านั้นเอง
เป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆ การทดลองของคุณครูเพลงก็จบลงแล้ว การทดลองสีเต้นระบำของคุณครูเพลงสนุกไหมคะ สนุกใช่ไหมคะ ค่ะ ในวันนี้นะคะก็หมดเวลาของคุณครูเพลงแล้วนะคะ คุณครูเพลงขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย